ในสุภาษิตบทที่สี่ข้อที่สิบสองเมื่อเจ้าเดินย่างเท้าของเจ้าจะไม่ถูกขัดขวางและถ้าเจ้าวิ่งเจ้าจะไม่สะดุดในตอนนี้บอกว่าถ้าทำตามทางแห่งปัญญาเป็นข้อต่อเนื่องมาจากข้อข้างบนนะครับข้อก่อนหน้านี้ว่าถ้าเดินในทางแห่งปัญญาทำตามคำแนะนำของปัญญาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเจ้าเดินไปทางไหนก็ตามราบรื่นไม่ถูกขัดขวางไม่มีอะไรมาขวางกั้นต่อให้เจ้าวิ่งเจ้าก็จะวิ่งอย่างราบรื่นไม่ต้องมาเจออุปสรรคหรือว่ามาทำมีอะไรทำให้เจ้าสะดุดล้มลงในบรรดาคำสั่งของพระเจ้าก็เหมือนกับเส้นทางของถนนหลวงซึ่งถนนหลวงเนี่ยมันจะเป็นถนนที่ราบเรียบราบรื่นนี่เป็นภาพนี้นะคือสมัยก่อนสมัยโบราณทางเขาจะไม่เป็นทางไอ้คอนกรีตอะไรทางลาดยางเราเหมือนกับเราเนาะก็ทางก็จะเป็นกันดารยากลำบากขรุขระแต่ปรากฏว่าโรมเนี่ยนิยมทำอย่างหนึ่งเคยได้ยินประโยคนี้ใช่ไหมถนนทุกสายมุ่งสู่กรุงโรมคือโรมเนี่ยชอบสร้างถนนไปไหนก็สร้างถนนสร้างถนนสร้างถนนเขาเรียกว่าถนนถนนหลวงแล้วก็ภาพนี้เป็นภาพนี้ว่าเมื่อเจ้าเดินตามทางแห่งปัญญาเจ้ากำลังเดินอยู่บนถนนหลวงทางมันเรียบราบเรียบไม่สะดุดวิ่งได้แต่ว่าถ้าไปวิ่งในทางที่ยังไม่ทำเนาะวิ่งในทางเดินในป่าทางนั้นก็จะสะดุดหกล้มเหยียบหินเหยียบเท้าพลิกอะไรได้แต่ถ้าเจ้าวิ่งหรือเจ้าเดินไปในทางที่ทางหลวงเนี่ยเจ้าจะปลอดภัยแล้วก็สบายและทางหลวงที่พระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงก็คือทางแห่งปัญญาเป็นทางที่เหมาะสมที่สุดทางแห่งปัญญาหรือทางหลวงเนี่ยอุบัติเหตุจะน้อยคือสมัยก่อนไม่มีรถวิ่งเร็วๆกันเนาะอย่างมากก็รถม้านะอย่างมากก็แค่รถม้าดังนั้นการที่คนจะเดินไปในทางหลวงเนี่ยจะมักจะปลอดภัยไม่มีอุบัติเหตุแล้วไม่ค่อยมีโจรผู้ร้ายเพราะจะมีคนพลุกพล่านผ่านไปผ่านมาถ้าไปเดินตามป่าตามตามเขาเนี่ยอาจจะเจอโจรผู้ร้ายได้ดังนั้นเป็นทางที่ดีสะดวกและปลอดภัยคือเมื่อเดินตามทางแห่งปัญญาเมื่อเดินตามทางที่ถูกต้องอย่างทางแห่งปัญญาหนทางข้างหน้าจะราบรื่นและปลอดภัยเมื่อเราระมัดระวังในการดำเนินชีวิตแต่ละวันแต่ละเรื่องในชีวิตว่าเอ๊ะเราดำเนินอย่างมีปัญญาหรือยังเราดำเนินอย่างมีปัญญาหรือยังเราดำเนินด้วยความยำเกรงพระเจ้าหรือเปล่าแล้วเนี่ยก็คิดอยู่เสมอคิดเสมอแล้วเราจะไม่พลาดในการตัดสินใจในยามปกติเราก็จะไม่พลาดและในยามฉุกเฉินมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราก็จะไม่พลาดเช่นเดียวกันคนที่เดินในถนนที่ขรุขระไม่ราบเรียบเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นน้ำเป็นโคลนเป็นอะไรเงี้ยใช่ไหมตอนเดินปกติมันก็อาจจะโอเคพอไปได้นะแต่พอเหตุการณ์เกิดขึ้นมีปัญหามีอะไรเกิดขึ้นมาโอ้ หมาป่ามารีบวิ่งโอ้อาจจะหัวทิ่มหัวตำได้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นทางที่ราบเรียบตอนปกติก็เดินปกติแต่ว่ายามฉุกเฉินมันก็ยังวิ่งได้เร็วแล้วก็ยังไปวิ่งได้อย่างปลอดภัยแปลว่าหากเราฝึกที่จะดำเนินชีวิตในทางแห่งปัญญาเสมอเราจะสามารถหลีกเลี่ยงอุปสรรคและหลีกเลี่ยงจากการล้มเหลวได้หลีกเลี่ยงจากการผิดพลาดต่างๆได้เมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างมีปัญญาตามทางแห่งมีปัญญาก็คือการดำเนินชีวิตตามปัญญาแห่งพระคำของพระเจ้าการดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงพระคำของพระเจ้ายำเกรงพระเจ้ายำเกรงพระคำของพระเจ้าในทุกการตัดสินใจแล้วเราจะตัดสินใจไม่พลาดในทุกๆเหตุการณ์เลยทั้งในยามปกติและยามฉุกเฉินในการเลือกแฟนเราก็จะเลือกแบบไม่พลาดในการลงทุนธุรกิจเราก็จะลงทุนแบบไม่พลาดในการทำงานกับเพื่อนร่วมงานเราก็จะปฏิบัติต่อเขาอย่างไม่ผิดพลาดเพราะว่าเมื่อเราทำด้วยความยำเกรงพระเจ้าเชื่อฟังคำแนะนำในพระคำของพระเจ้าถนนของเราจะราบเรียบและปลอดภัยและเต็มไปด้วยพระพร